ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องราง ชื่อของจี้เครื่องรางก็คือ แกนแม่เหล็ก jetpack jetpack แกนแม่เหล็ก เรียกสลับกันเธอ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นฟองสบู่ discharge ส่วนความสามารถของจี้เครื่องราง jetpack แกนแม่เหล็ก เมื่อเราตกพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการสองครั้ง คือตอนที่มันเข้ามาแรกๆ อัปเดตแรกๆเนี่ย มันไม่บอกว่าจำกัดครั้ง เขาเพิ่งแก้เธอ คือดีนะที่เขาแก้ไว เพราะว่ามันอาจจะมีคนเข้าใจผิด แล้วก็ตามหาจี้เครื่องรางแกนแม่เหล็ก jetpack jetpack แกนแม่เหล็กเนี่ย ส่วนอีกความสามารถหนึ่งเมื่อเราตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่อง มาต่อกันที่ฟองสบู่ discharge เมื่อฝั่งตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของเราก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบ เอฟเฟกต์ผลกระทบเนี่ยเผื่อใครหลายคนที่ยังไม่เข้าใจ มันคือเอฟเฟกต์ที่ทำให้จี้เครื่องรางที่มีความสามารถในการจำกัดครั้งสองครั้ง มันไม่แสดงผล มันจะกลายเป็นศูนย์ทันที และเมื่อฝั่งตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของเราก็จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่ ส่วนวิธีการตามหาเราต้องไปสุ่มหาต้นกล้า A สามอัน บัวรดน้ำ A บวกสองอัน เอามาแลกเป็นดอกเดซี่ S ในอีเวนต์นี้เขามีปืนหมัดในประเทศด้วยนะ ใช้ S สามอัน แพ็คพิทักษ์ double wing เอ้ยไม่ใช่แพ็คพิทักษ์ double wing แพ็คโล เนี่ย ไปกันใหญ่ละ แพ็คโล double wing ใช้ S สี่อัน ฟองสบู่ discharge เจ็ตแกนแม่เหล็กก็ใช้ S สี่อัน ในอีเวนต์นี้ฉันมองว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจเลย และสำหรับใครที่ต้องการความเท่และมีสไตล์ ซื้อเหมือนเดิมเลยเธอ skin สามสิบห้า บาท เป็นเวอร์ชั่น limited แต่เดี๋ยวก่อน รอบนี้เขามีทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากเสียเงินก็เสียเพชร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เพื่ออัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น limited แต่ฉันมองว่าราคาขนาดเนี้ย ฉันยอมเสีย สามสิบห้า บาทก็ได้ แต่ถ้าใครมีเพชรเยอะอันนี้ ก็แล้วแต่เลยนะ สามารถใช้เพชรซื้อได้ แต่ฉันมองว่าความคุ้มค่าเนี่ย ยอมเสีย สามสิบห้า บาท มันดูคุ้มกว่าเสียเพชร สองพัน เพชรนะ แต่ถ้ามันไม่สวยขนาดเนี้ย เป็นชั้นอีกนะ ฉันจะไม่เสียสักบาทเลย ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือเงิน ทนใช้เวอร์ชั่นเดิมดีกว่า แล้วเขาก็ขาย สามสิบห้า บาท หนึ่งพัน เพชร แต่รอบนี้เขาไม่ขายแบบซื้อแล้วได้เพชรเลย เขาขายเป็นวัตถุดิบ เราซื้อแล้วต้องไปรับ แล้วก็ทำภารกิจ เราต้อง login ทั้งหมด เก้า วัน ซื้อแล้วก็ login ทุกวันทุกวันทุกวัน วันสุดท้ายวันที่ เก้า เราจะได้รับ สองร้อย เพชร กิจกรรมในอีเวนต์นี้ก็จะเป็นกิจกรรมการเล่นเธอ เราต้องเล่นทั้งหมด เจ็ดสิบ ครั้ง เล่น สิบ ครั้งได้ลูกบาศก์เพชร ยี่สิบ ครั้งได้วัตถุดิบแสงสว่าง สี่สิบ ครั้งได้ หนึ่งพัน หินเพชร สองร้อย เอ้ยไม่ใช่ สองร้อย ครั้ง คือเห็น สองร้อย เพชรเธอ ห้าสิบ ครั้ง ได้รับ สองร้อย เพชร เจ็ดสิบ ครั้งได้ตั๋วสกัดแร่คูณสอง เธอ ถ้าเธอปิดอีเวนต์ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนเวลาเที่ยงคืน เราก็จะได้รับออฟแสง ถ้าเราสะสม A ครบ สี่ อัน A บวก สอง อัน สามารถเอามาแลกตั๋วสุ่มจี้ได้เธอ โดยที่ A บวก จะเป็นแพ็คป้องกัน A จะเป็นแพ็คโจมตี ใน A บวกก็จะมีสวิตช์พอร์ต แป้นเรือวาร์ป หมวกไทเทเนียม ไพ่ทาโร่หมีน่ารัก เจ็ตแพ็คสร้างโล่ คือฉันวอนได้ไหมอะ วอนหลายรอบมากว่าเอาโดรนก่อสร้างเวอร์ชั่นสอง กับรองเท้ากระโดดสีทองออกเถอะ แต่เท่านั้นไม่พอ เขา เขาใส่รถตำรวจ มาให้เราช้ำใจอีก ส่วน A ก็จะมีรองเท้าโล่ดอบ แปน teleport หมวกไทเทเนียม ไพ่ทาโร่หมีน่ารัก รองเท้าป้องกัน ราชาดับเบิล เธอ ฉันไม่เข้าใจเนี่ย เขาใส่มาสองแพ็ค โดนก่อสร้างเวอร์ชั่นสอง รองเท้ากระโดดสีทอง พูดเลยนะ ร้อยทั้งร้อย ถ้าดวงไม่ดี เธอหนีไม่พ้นรองเท้ากระโดด กับโดนก่อสร้างเวอร์ชั่นสอง เรามาสรุปอีเวนต์กันเถอะ อีเวนต์นี้สั้นๆง่ายๆ คือฉันแนะนำให้ข้าม จี้เครื่องรางเนี่ย มันเอามาเล่นได้ไหม มันเอามาเล่นได้แต่ฉันมองว่ามันไม่คุ้มค่าอย่างแกนแม่เหล็ก jetpack เนี่ย ถ้าไปเจอออฟป้องกัน ป้องกันยี่สิบเก้าเลย มันก็ยากที่จะดูดเข้าถ้ามันติดดี คือเธอมันมีป้องกันหลายระดับ ยี่สิบเก้า สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า ตัวละครที่เอามาเล่นแล้วฉันว่ามันเหมาะ คือดาร์กซิก ส่วนฟองสบู่ดิชาร์จเนี่ย ฉันมองว่าถ้าเราไม่ไปเจอตัวละครที่มีความสามารถในการ recharge มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากการขังฟอง คืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเขาใส่หมวกป้องกันมา เราเล่นสายโจมตี เราต้องโจมตีหมวกเขาหมดอยู่แล้วเธอ มันเหมือนกับว่าเราใช้เพียงแค่การขังฟองในการขังเขา ฉันเลยมองว่าถ้าจะตามหาฟองสบู่ดิชาร์จ ตามหาฟองสบู่หนามน้ำแข็ง น่าจะคุ้มกว่า อีเวนต์นี้แนะนำให้ข้าม อย่างที่บอกข้ามไปก่อน เธอ save เพชรไว้ กอดมันไว้เลย กอดมันไว้แน่นๆ ฉันมองว่าจี้เครื่องรางไม่ว่าจะเป็นแกนแม่เหล็ก jetpack แล้วก็ฟอง discharge เนี่ย มันยังไม่คุ้มค่าที่เราจะเอาเพชรหลายพัน ไปทิ้งให้ คือถ้าเธอปิดน้อยอ่ะ มันก็จะมีความคุ้มค่า แต่ถ้าเธอหมดเยอะ มันไม่มีความคุ้มค่าในการตามหาเลย คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม